จีนจากโรงงานลอกเลียนแบบสู่ผู้ออกแบบอนาคตโลก หลายสิบปีที่ผ่านมาหลายคนมองว่าจีนเป็นมังกรผู้หลับใหล แต่แท้จริงแล้ว ใต้เปลือกของความเงียบงันนั้นจีนกำลังวางแผนและสะสมพลังอย่างต่อเนื่อง ด้วยความอดทนแบบที่ใครก็เดาไม่ถึง จากประเทศที่เคยถูกดูแคลนว่าเป็นแหล่งผลิตสินค้าก๊อปปี้ไร้คุณภาพ ถูกตราหน้าไปทั่วโลกอย่างเสียหาย แต่จีนไม่โต้ตอบด้วยคำพูด มันตอบด้วยยุทธศาสตร์ หนึ่งในหมัดเด็ดที่จีนปล่อยออกมาคือโครงการ One Belt One Road หรือที่รู้จักกันในชื่อ เส้นทางสายไหมใหม่ โครงการนี้ไม่ได้แค่ฝันไว้แต่จีน ลุยสร้างจริงจังทั้งทางบกและทางทะเล โดยมีปลายทางหลักที่ยุโรป ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญของโลก เส้นทางบก Silk Road Economic Belt เชื่อมรถไฟความเร็วสูงจากเอเชียกลางผ่านตะวันออกกลาง เข้าสู่ยุโรปโดยผ่านเมืองค้าสำคัญอย่างคาซัคสถาน อิหร่าน ตุรกี จบที่เมืองท่าหลักของยุโรป เช่น แฟรงก์เฟิร์ต เวนิส อัมสเตอร์ดัม เส้นทางทะเล Maritime Silk Road เริ่มจากเมืองท่าของจีนอย่างเซี่ยงไฮ้เทียนจิน ฟู่โจว ลงทะเลจีนใต้ผ่านอาเซียนทะลุช่องแคบมะละกา เข้าสู่อินเดียตะวันออกกลางแอฟริกาใต้ และยุโรปผ่านคลองสุเอซ โครงข่ายนี้แผ่กว้างแบบไม่มีใครปฏิเสธได้ ที่สำคัญจีนไม่ได้มาแค่สร้างทาง แต่มาพร้อมข้อเสนอที่คู่ค้าพอใจ ทั้งการลงทุนการสนับสนุนและการประสานประโยชน์แบบไม่ลำเอียงจนเกินไป ภายในประเทศจีนก็เท้งบักพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตและภาพลักษณ์อย่างมหาศาล วันนี้สินค้าจีนไม่ใช่แค่ถูกแต่ดีและทันสมัย โลกเริ่มเห็นชัดแล้วว่าจีนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อพูดถึงอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจ จีนแทบจะมีบทบาทกับเกือบทุกประเทศทั่วโลก แต่จะได้เปรียบหรือพอดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับท่าทีของผู้นำประเทศนั้นๆ จะสามารถเจรจาอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ถูกครอบงำด้วยอำนาจหรือความกลัวได้มากแค่ไหน และที่สำคัญจีนไม่ได้ใช้วิธีข่มขู่ ไม่ได้ดูถูก ไม่ได้เอื้อให้มีการคอร์รัปชัน แต่มาในรูปแบบของอำนาจที่สงบนิ่งแต่แน่นและคม วันนี้มังกรจีนตื่นขึ้นมาอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว และมันจะไม่มีวันก้มหัวให้ใครอีกต่อไป